เฮ้ย ไปวะเฮ้ยได้ยากอยู่วะไปเลยไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลย ชุดนี้แหละโอเควิบากอะใส่วิบากครับทุกคน โอ้โห เย็ดแก่เย็ดแก่สุดสีว่ะ โอเคนะผมตอนนี้ก็อยู่นาเชือกนะตอนนี้ก็มาหายูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะแต่ว่าไม่เจอ หายไปไหนวะ เห็นบอกว่าเห็นแม่แกบอกว่าไปไดย่าพะนะเมื่อกี้ก็เขาบอกว่าอยู่ทุ่งนานะทุ่งนาไหนวะ เดี๋ยวโทรถามกันดีกว่านะครับผม ได้ครับได้ครับเดี๋ยวบีบจะเรียกโอเคโอเคเจอกันครับ โอ้อยู่ทุ่งนาพะนะไปดูกันไปดูกัน เฮ้ย ไปวะ เฮ้ยได้ยากอยู่วะ เอาเรื่องเหรอ ไปบุรีรัมย์ไปบุรีรัมย์ก็ชิวเว้ย โอ้ ได้ยากพะนะนี่อันนี้เสียเอฟนะผมเมื่อกี้มาไม่เห็นนะไม่สังเกตเพราะว่าคือแบบรถมันแรงเกินอะไรเงี้ย ว่าอยู่ไปบ้านไม่เห็นคน ก็เลยออกมาไปเลยไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลย
ยังไม่เปลี่ยน
ชุดนี้แหละ
ไปก็ชุดนี้ก็ได้
สายแล้วสายแล้วต้องรีบไป จัดไป
จะมาตอนนี้
โอ้ก็บอกว่าจะมาหาบ้านไงคิดว่าจะไปคุยอยู่บ้านแต่ว่าไม่มีเวลาแล้วไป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  โอ้ โอเควิบากอะใส่วิบากครับทุกคน โอ้โหคุณคน ดูเราบอกให้ไปจุดนี้ก็ไปจุดนี้หรือนี่ดิอยู่นี่จะทำจริงหรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ยเจอเบ๊มาจากดันมาดันมา โอเค โอ้โห โอ้ โอ้เกิดไปกันด้วย อ๋อรู้จักกันรู้จักกัน รู้จักกันขับรถก่อนก็แล้วกันนะฮะโอเค เจอกัน เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะข้างหน้าว่ะ เลยแฟนผมก็ขับตามหลังมานะครับผมเย็ดเก้กูคืออยากได้วิบากแท้บัดเดีย เจอตายพี่อยากได้วิบากเลยเว้ย โอ้โหดูดิ รถผมจะ1,000 โลแรกนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้รถผมหน่อยนะครับจะถึงบุรีรัมย์ไหมเนี่ย โอเคจอดพักแป๊บนึง โอเคผมขอจอดจูนน้ำมันแป๊บนึงนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ารถมันน้ำมันจะหนาเกินไปหรือเปล่าตามไม่ทันอะไร ตามไล่ตูดกันอยู่กันเนี่ย
พี่หมอบอ่ะพี่กำลังจะขึ้นมาแล้วปุ๊บพอกล่องตัดปุ๊บอาร์ตก็ไปเลย
อย่ามา <laughs> เดี๋ยวผมจูนน้ำมันก่อนเช็ดก่อนดูก่อนว่าน้ำมันมันหนาหรือเปล่าจอดรอรถ service สักครู่นะผมว่าจะจูนรถไปในตัวเลยโอเค เดี๋ยวเราจะบอกคู่เฮ้ยเก้ยกล้อไอ้โต้เลือกว่ะ เอาบอกคู่บอกคู่ อย่าแก้อย่าแก้สูสีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตบตีตบตีสี่ผมห้อยแล้วผม พี่ไหลไปว่ะ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย บักกี้เลยนะลูก อย่าเสียชื่อ โอ้โห เฮ้ยแรงว่ะ โอ้ เอ็ดแก้ไม่ทันว่ะ
何？お前はもう。
เอาลูกเอาได้ ไอ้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  โอ้โห เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้โห ปวดคอ ปวดคอ โอ้โหรถผมมันตันประมาณ130เองครับทุกคนตอนแรกอะที่ผมเปลี่ยนสเตอร์อะ คือสเตอร์ไอ้14 36ผมอะมันประมาณ130เกือบ140อะแต่ผมเปลี่ยนเป็นสเตอร์นี้มันไม่วิ่งอะครับทุกคน ผมว่าผมต้องไล่14 35ไม่ก็14 33ไม่ก็32ดูนะครับผมเพราะว่าปลายผมไม่ไหลครับแต่ว่าต้นเนี่ยประมาณรอบ 3,000 นี่มาอยู่นะ เฮ้ยเราด้วยดิ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาลองวิบากนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เส้นบุรีรัมย์นะครับผมที่กำลังจะเข้าสตึกไปบุรีรัมย์นะตอนนี้เราจะมาลองวิบากกันนะฮะเย็ดเค ครั้งแรกว่ะอันนี้ก็ขายทิ้งนะครับผมตอนนี้เป็น4จังหวะนะเดี๋ยวจะลอง4จังหวะก่อนแล้วจะมีโอกาสจะไปลอง2จังหวะนะ เย็ดเคแม่งรอบตามือว่ะ เกียร์แรกตบลงใช่ไหมวะต้นแม่งโคตรเร็วว่ะทุกคน91ไหนวะ นี่ครับ ไม่ต้องทอนครับผม โอ้โหมาเป็นลูกอ่ะ โอ้แม่งแบบ ต้นจัดอะทุกคน มันจูนยิงท่อแตกได้นะให้ผมจูนไหมแต่ปัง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 เลยคันนี้มันสามารถจูนยิงท่อแตกได้นะผมถ้าใครติดตามช่องก็จะรู้นะครับผมไปดูคลิปได้นะที่เราเปลี่ยนกล่อง ECU นะ พร้อมพร้อมพร้อมทุกคนลุยกันดีกว่า เฮ้ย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  เค <laughs> กูดับ เด็ดโด ต้นแม่งเอาต้นแม่งจัดภาพทุกคน โอเคตอนนี้เราถึงสตึกนะฮะอันนี้ก็เป็นสตึกก็ อีก50โลน่าจะถึงบุรีรัมย์นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะขับวิบากไปบุรีรัมย์กันนะอีเค เข้าป่าครับทุกคนก็แบบ เดี๋ยวมาลอง feel อันนี้มาลอง feel ถนนจริงนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะไปลอง feel ถนนดินกันนะครับผมรถไม่ได้สุดยอดนะชุดสุดยอด <laughs> เอาเรื่องดูดิรถชุดตัดอ้อยวะก็น่า เอาแฟนผมเบรกช่างแม่งนะมันขับตัวพันเนาะแม่ง ตามยังไงก็ทัน เอ็ดโดอะไรกันวะ รอบไปไม่ค่อยมาแต่ว่ารอบต้นนี่จัดมากอะก็เลยตกหลุมแม่งไม่เป็นไรเลยอะทุกคน นะครับทุกคน แรงเกินรถกูแรงขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็เอามาดิครับก็มาดิครับมาไม่ได้กลัวอะไร โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงช็อปสายชิลบีบปลดปอกถอกให้ควยขาดแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับผมหลังจากที่ขับรถมาจาก สารคามนะผมเพราะว่าผมถ่ายจนแบตหมดเลยนะกล้องผมนะก็เดี๋ยวเราตอนนี้คือพี่โอมวันนี้แกจะเข้าป่านะแต่ว่าผมดูท่าว่าผมคงไม่ได้เข้านะเพราะว่าแกไปทั้งวันทั้งคืนไง ออกแบบออกบ่ายกลับทีประมาณ 2-3 ทุ่มเงี้ยผมก็เลยคิดว่าคือผมจะมาไปกลับนะครับผมก็จะมาเที่ยวเล่นกันบุรีรัมย์แล้วก็กลับนะ แล้วก็จะไปหาช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะผมเพราะว่าผมจะเอารถผมเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าทำให้มันแรงขึ้นนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่โอมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังตามหาตัวแกไม่เจอนะเพราะว่าอยู่ดีแกไปโผล่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
หลงป่ามั้ง
มันหลงป่า <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็มีแนวร่วมมา1 2 3 4นะครับผมมีวิบากมี CBR 1000มีเวฟแล้วก็มี150นะครับผม ก็ทุกคันโดนเวฟแดกหมดทุกคันนะครับผมก็ชิวๆครับน้องๆก็แบบรถพี่แรงเกินโอเคก็เดี๋ยวก็ไปข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูรถแต่ละคันของพี่โอมด้วยนะครับผมว่ามีคันไหนบ้างนะครับผมโอเคไว้เจอกันนะครับ เจอกัน เฮ้ยถ้ายาง เฮ้ยมันจะล็อกตีไหม ยืนดิ ยืนดิครับจังหวะนี้ยืนดิครับ โอเคเอาหน่อยวะเอาหน่อยวะขอลองหน่อยละกัน ขอลองหน่อยละกัน